สวัสดีครับ ต่อกันเลยนะครับ ยังไง รบกวน เพื่อนๆช่วย กดติดตามแล้วก็แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่เข้ามา จะได้มา ลองฟังไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มจากประโยคง่ายๆนะครับ อันนี้คือ ปากกา ลูกลื่น ของ เพื่อน ที่อยู่ ข้างบ้าน นี่อันนี้คือปากกาลูกลื่น ของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้าน นะฮะ ประธานคืออะไรฮะ อันนี้ verb ในประโยคนี้คือ คือ อยู่ล่ะ อยู่กรณีนี้ก็เป็น verb นะครับ คุณก็สามารถแต่ง verb คำว่าอยู่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เรา ถ้าตามลำดับแล้วเรายังไม่ถึงขั้นนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้วิธีง่ายๆเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไปนะครับ object มีไหมปากกาลูกลื่นครับ นะฮะแล้วก็มีส่วนขยายว่าเป็นอันที่เป็นของ เพื่อน แล้วก็มีขยายเพื่อนอีกว่า เพื่อนที่อยู่ ข้างบ้าน แน่นอนถ้าแบบนี้ไวยากรณ์หลักก็คืออะไรฮะ นามหนึ่งวะ นามสอง des ถูกไหมฮะ tense มีไหม เป็น simple tense ธรรมดาเพราะพูดถึงลักษณะสิ่งของนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีมาชิตะ ปฏิเสธไหมไม่ใช่ก็ไม่มีมาเซนนะฮะ โอเค ปากกาลูกลื่น ปากกาลูกลื่น นะฮะ โบลูเพงนะฮะ มาจาก ball pen นั่นเองนะฮะ เพื่อนรู้จักแล้วโทโมดา นะฮะ ปากกา รู้โทษทีไปแล้วนะฮะ ข้างบ้านข้างบ้านบ้านคือ อุชิ นะฮะ ข้าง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  ข้างข้าง จริงๆผมเคยให้ ให้หน้าที่เป็นรวบรวมด้านข้างไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวนี้ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะมี มาเอะ อุชิโร่ นะฮะ อุระ นาคะ โซ โซโตหรือโซโตนะฮะ มิงิ ฮิดาริ โซบะ โทนาริ อุเอะ ชิตะ ไอดะ นะฮะ คำพวกนี้คุณก็มองเป็นเป็นคำนามปกติ นะฮะ มาเอะข้างหน้า อุชิโร่ข้างหลัง อุระด้านหลัง คือถ้ากระดาษหนึ่งแผ่นด้านหลังคืออุระแต่ถ้าสมมุติว่า เก้าอี้อยู่หลังฉันข้างหลังฉันอันนี้เป็นอุชิโร่นะฮะนะคะข้างในโซโตะข้างนอก มิกิข้างขวาฮิดาริข้าง ซ้าย โซบะข้างๆโทนาริข้าง ถัดไป โทนาริเนี่ยคุณจะแปลว่าข้างๆก็ได้ในภาษาไทยถูกไหมฮะแต่มันเป็น feeling ของถัดไป แต่ถ้าโซบะเนี่ยอาจจะอยู่ถัดไปเหมือนโทนาริก็ได้หรือมีอะไรมาขั้นกลางอันนึงก็ได้ นะครับ อุเอะข้างบนชิตะข้างใต้ ไอดะระหว่าง นะฮะ มองเป็นคำนาม เราต้องรู้ว่ามันเป็นคำนามเวลาเรามาประกอบในประโยคเราจะได้รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมตอนที่มันไปอยู่กับอะไรนะฮะ โอเค อยู่ข้างบ้าน เพื่อนที่อยู่ข้างบ้าน เรายังไม่เป็นนะฮะเอาประโยคมาขยายคำนามไม่เป็นนะฮะเรายังไม่เป็นสมมติว่ายังไม่เป็น คุณก็ต้องทำแบบ นามโนนามลองดูซิง่ายที่สุดถูกไหมฮะ ข้างบ้านเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านเพื่อนเป็นเป็นหลักต้องอยู่ท้ายสุดเพราะมันเราไล่หลังมาหน้า ก็ต้องอุชิ ใช้โนะเชื่อมนะฮะอุชิโนะแล้วก็ใช้พวกนี้ นะฮะใช้พวกนี้ มาช่วย ถ้าข้างบ้านคุณเป็นแบบว่าติดกันเลยคุณก็อุชิโนะ โทนาริโนะ โทโมดาชิแค่นั้นเองใช่ไหมฮะเพื่อนข้างๆบ้าน ใช้ขยายความหมายคำข้างหลังไปเรื่อยๆนะฮะ ได้ละคำศัพท์ โอเคอันนี้คืออันนี้คือโค เลเป็นประธานหลักใส่วะโคเลวะ เป็นปากกาลูกลื่นของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านปากกาลูกลื่นมีขยายว่าของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านแล้วก็เอาเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านมาใส่ อยู่ข้างหน้าเพราะแปลหลังมาหน้าถูกไหมฮะ อุชิโนะโทนาริโนะ โทโม ดาชิ โนะ โบลูเพง เดส ง่ายไหมฮะง่ายครับ ง่าย ต่อไป ต่อไปนะฮะ คุณสลับที่ได้นะถูกไหม ปากกาลูกลื่นของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านคืออันนี้ใช่ไหมคุณก็สลับที่แค่นั้นเอง ได้ เป็นคำถามก็ใส่คะเข้าไป นะฮะ อันนั้น คือ กุ้ง หรือปลา สมมติว่าเขา เขาแล่เนื้อออกมาแล้วเป็นลักษณะเดียวกันแล้วก็ดูไม่ค่อยออกเนื้อมันก็สีขาวๆเหมือนกัน นะฮะ นะฮะ กุ้ง เอบิ ปลา สักขณะ แต่ถ้าคุณจะบอกว่าปลาเป็นชนิดอะไรชื่อเฉพาะของมันมันก็มีศัพท์ของมันไปเรื่อยๆนะฮะสักขณะคือปลาแบบรวมๆเอบิก็กุ้งแบบรวมๆนะฮะ อันนั้นคือกุ้งหรือปลาอันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยว่า ถ้าอยู่ตรงเพื่อนที่คุณคุยอยู่ก็สบ แต่ถ้าอยู่เป็นไม่อยู่ทั้งไม่อยู่กับเราทั้งสองคนพูดถึงสิ่งที่มันวางอยู่ก็เป็นอะนะฮะอันโน้นอันนั้นก็ว่าไป นะฮะ ผมเอาเป็น อันที่อยู่ตรงเพื่อนเลยดีกว่าอยู่ในจานเพื่อนเลย ก็ต้องเป็นโซถูกไหมฮะเป็นประธานนี่ อันนั้นคือ โซเรประธานใส่วะคือคือเดสรอไว้ก่อนในใจ กุ้งหรือปลา กรณีนี้นะครับ คุณก็ไล่หน้าไปหลังปกติ A B เดส คะ ซาคานะ เดสกะ นะครับมันก็มาจากสองประโยชน์นะฮะก็คือ โซเลวะ เอบิเดสกะกับ โซเลวะ ซาคานะ เดสกะ ตรงนี้มันซ้ำกันใช่ไหมคุณก็ตัดเหลืออันเดียวใส่คอมมาแทนแล้วก็เอาเข้ามาโยงขึ้นมาข้างบนพูดต่อกันไป โซเลวะเอบิเดสกะซาคานะเดสกะ นี่รูปประโยคนึงนะฮะ คุณก็ไปฝึกใส่คำศัพท์เข้าไปเปลี่ยนมันทุกตรงนะฮะเปลี่ยนคำศัพท์เข้าไป ต่อไปนะฮะ ตรงตรงตรงเป็นกุ้งกับปลาคุณจะเปลี่ยนเป็นเลขก็ได้นะบางทีเลขเจ็ดกับเลขเก้าดูแล้วมันเขียนเขาเขียนวัดนะดูไม่ออกคุณก็ Q เดสกะ นานาเดสกะ ได้หมดนะครับ นะฮะ อยากถามว่านั่นคืออะไรก็ โซเลยว่าเปลี่ยนเจ้าคำนามเป็นนันนั่นเองอะไร นันเดสกะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น detail question นะฮะ นะฮะ นะฮะอันนี้แบบ อันนี้อันนี้ก็เป็น detail เนาะให้เลือกตอบเนาะ แต่ถ้า yes no ก็ โซเลว่า ซาคานะเดสกะเป็น yes no นะฮะ ผมก็ถึงตรงไหนที่มันโยงเข้ามาได้ผมก็จะคอยย้ำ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 ไว้นะฮะ นึกถึงอะไรได้ก็ย้ำให้จะได้จะได้ถือว่าทบทวนไปในตัวนะครับ โอเค เล่มนั้น คือ หนังสือ เกี่ยวกับ อะไรหรอ เล่มนั้น นะฮะ ไม่ต้องหาเล่มนะฮะ เล่มจะมีตอนที่คุณไปใส่จำนวนเท่านั้นเช่น ซังสัตสึสามเล่มอะไรก็ว่าไป นะฮะ ลักษณะนาม แต่เล่มนั้นกรณีนี้เดี๋ยวมันพูดอยู่แล้วว่าหนังสือเพราะฉะนั้นคุณก็คืออะไรได้เลยฮะโซเลหรืออาเลนั่นเองครับ ชี้ไปที่ของนะหรือไม่ชี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวคุณพูดจบจะรู้มีคำหนังสืออยู่แล้วโซเลวะคือไว้รอไว้ก่อน หนังสือเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมฮะ เป็นการขยายความหมายใช่ไหมฮะก็ใช้โนะนั่นเองแปลจากหลังมาหน้าก็คืออะไรขึ้นก่อนถูกไหม นั่น เป็นนามโนะ ห้องนาม เดสเป็นคำถามค่ะ นะเวลาตอบคุณก็เอารายละเอียดใส่แทนตรงนี้เช่นโซเลว่า ไทโกะโนฮงอันนั้นเป็นหนังสือภาษาไทย นะฮะ นะฮะ ง่ายมากนะฮะ ต่อไป จากถามว่าอะไรคุณก็เปลี่ยนเป็นของใครก็ได้ถูกไหมฮะนั่นเล่มนั้นคือหนังสือของใคร เปลี่ยนนั่นเป็น ดาเล นะฮะ ถ้าดาเลก็ detail แต่ถ้า yes no それは A さんの本ですか เห็นไหมฮะ ง่าย ง่ายมากนะฮะ เวลาตอบก็ ก็ตอบไปตามสมควรเนาะถ้าเป็น detail ก็ย้ำประโยค それはตืดตืด no 本ですถ้าเป็นการ yes no ก็ให้ A さんの本ですละ本ไม่ได้ถูกไหมฮะ ให้สอนไปแล้วอ่าแนะนำไปแล้วนะให้ so des ใช่เป็นอย่างนั้นแหละครับเช่นนั้นแหละอย่างที่คุณพูดแหละ ถ้า no ก็อีเอะ so จ้า อาริมาเซน นะฮะ หรือเยเอซังโน จาริมาเซน นะฮะ อือหือ ต่อไป นะฮะ ต่อไปนะครับ สมมติว่าคุณเห็นตัวอย่าง เอ ซังวะ โดโคเดสกะ กับ เอ ซังวะ โดชิระเดสกะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า มันมันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยแตกต่าง ถามว่าอะไรมันมันแปลเหมือนกันก็ได้ถ้าสภาพแวดล้อมมันมันให้นะฮะเช่น เช่นคุณไปถามหาคุณ A จากคนที่เขารู้ว่าคุณรู้จักคุณ A อ่ะ ทั้งสองอย่างนี้มันก็จะแปลว่า คุณ A อยู่ที่ไหน ได้ทั้งคู่แค่โดชิระมันสุภาพกว่าถูกไหมฮะ นะครับ นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนก็น่าจะเป็นโดโคะซะเยอะกว่า โดชิระเนี่ยนะครับ นะฮะยังมาใช้อีกอันหนึ่งก็คือแทนหน้าที่ของวรรคโดวรรคทีละที่เป็นบุรุษนะฮะเพราะฉะนั้นสมมุติว่า คุณไปถามคุณ บี ว่าคุณ A คือคนไหน คืออันนี้แหละครับ A ซังว่าโดชิระเดสกะ มันก็คล้ายๆโด โนฮิโตะนั่นแหละครับแต่โดโนฮิโตะมันมันจะดูแข็งทื่อไป ก็เป็น เอซังว่าโดชิระเดสกะคุณ A คือทางด้านไหนหรอคนไหนหรอนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่สถานการณ์นะ นะโดชิระก็จะแปลว่าที่ไหนก็ได้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเคส มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ส่วนการถามว่าเขามาจากประเทศอะไรก็แนะนำไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ นะฮะโอ คุนิวะ ทำทำคุนิให้เป็นคำยกย่องก็ต้องเป็นของผู้ที่เราพูดด้วยนะฮะ โอคุนิวะ โด ชิระเดสกะคุณมาจากประเทศอะไรนะฮะ คนตอบก็ก็ อาจจะตอบเป็นชาวเลยนะฮะ วาตชิวะไทจินเดส ประเทศไซโกะเป็นภาษาไซจินเป็นชาวนะฮะ มีอยู่ในภาคผนวกคำศัพท์ของในหนังสือนะครับบทที่หนึ่ง หรือเขาจะตอบว่า ไทย คาระ คิมาชิตะ มาจากไทย ก็คือชาวไทย ตอบอะไรก็ได้นะฮะ อือหือ ทีนี้เวลาเราจะถาม made in ที่ไหน เราใช้โดโคเลยโดโคเลยฮะ それはอันนั้นคือ โดโคโนะคุสึเดสกะคุสึแปลว่ารองเท้า โดโคแปลว่าที่ไหน รองเท้าของที่ไหน ก็คือรองเท้าจากประเทศอะไรนั่นเองครับ made in ที่ไหน ง่ายมากๆ เวลาตอบก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นชื่อประเทศไปนะฮะ日本の靴でรองเท้าญี่ปุ่น ไทยの靴でรองเท้าของ made in Thailand นะฮะ นะครับ เนี่ยนามหนึ่งว่านามสองเดสนะฮะ ได้ทุกอย่างเลยนะฮะ อืม กระเป๋าของคุณ ใบนั้นมีใบนั้นด้วย ราคาเท่าไหร่นะฮะ ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ เรามีศัพท์ว่า อิคุระเป็น question word ตัวหนึ่งแปลว่าราคาเท่าไหร่ อยู่แล้วนะฮะ อือฮึกระเป๋าเคยเจอกันแล้วคาบังนะฮะ กระเป๋าสะพาย กระเป๋า ถือกระเป๋าหิ้วนะฮะ ยกเว้นกระเป๋าเงินนะฮะ กระเป๋าของคุณใบนั้น กระเป๋าเป็นคำหลักของคุณขยาย แล้วก็ยังใบนั้นอีก เวลามีคำนามแล้วมีนั้นโน้นนี้อยู่ ตัวนั้นโน้นนี้ต้องอยู่ข้างหน้าสุดนะฮะ so เราต้องใช้วรรคไหนวรรคโน้ตที่บวกคำนามถูกไหมวรรคโน้ตที่บวกคำนาม そのあなたのカバンเป็นประธานใส่วะคือกระเป๋าของคุณเนี่ย บางคนบอกอ่ะก็รู้อยู่แล้วกระเป๋าของคุณแหมบางทีบางทีเขาไม่ได้ถืออยู่ใช่ไหมแต่ว่า เราพูดถึงกระเป๋าของเขาเขาเขาพอดีว่าไปบ้านเขาต้องวางอยู่สองใบไง เราอยากจะถามใบนั้นน่ะ เราก็ต้องระบุถูกไหมฮะ แค่นั้นเองそのあなたのカバンはいくらですかอ่าบอกตัวเองท่องไวยากรณ์ไว้นะฮะ นามหนึ่งวะนามสองですですก็ทำเป็น tense ต่อนะฮะทำเป็น negative positive ต่อนะฮะนามหนึ่งนามสองสลับที่ได้ไหม ถ้าอยากจะทำทำได้ก็ทำได้ใจความก็ทำนามหนึ่งนามสองขยายต่อด้วยโนะได้ไหม ได้ฮะ หลายโนะก็ได้นะฮะนะครับ มีภาพอย่างนี้ในใจมันก็จะแต่งง่ายนะฮะ เวลาตอบคุณก็ใส่ราคาเข้าไปตรงนี้นะฮะ ตัวเลขก็ตามด้วย n บาทโดลูนะโดลูดอลลาร์นะฮะ อะไรก็ว่าไปนะแทนที่อิคุระเข้าไป ตัดคะทิ้งเวลาตอบนะฮะ ต่อไปนะครับ เรื่องของชั้น ชั้นแบบชั้นที่หนึ่งชั้นสองสามนะฮะ โอเค ก็เคยให้ table ไปแล้ว มันจะพ้องเสียงกันระหว่างครั้งกับชั้นนะฮะ นะครับ มันออกเสียงเหมือนกันทุกตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนจนกระทั่งครั้งอะไรชั้นอะไร แต่ของชั้นเนี่ยจะมียกเว้นอยู่สองตัวคือชั้นสามต้องซังไงกับชั้นที่เท่าไหร่ นางไง นะฮะแต่ฝั่งนี้ ใครเสมอ นะครับ คันจิมันต่างกันอยู่แล้วตรงใครกับไงนะฮะ แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นการพูดไม่เห็นตัวหนังสือมันจะต่างกันอยู่แล้วในบริบทประโยคนะครับ ไม่ต้องกังวล แต่ทีนี้ที่จะแนะนำก็คือเช่นเราอยากจะบอกว่า นะฮะเอซัง อยู่ชั้นหนึ่ง ก็ปกติเนาะนามหนึ่งว่านามสองเด็ดเอซังวะ อีกใคร ถือเล็กนะฮะอีกใครเดสณวันนี้ไม่ต้องณวันนี้แหละถึงณวันหน้าถ้าคุณรู้จักคำว่าอยู่เป็น verb แท้แล้ว verb แท้มันคืออิลุนะฮะอิลุ นะคุณก็อิมาส เอซังว่าอีกใครอิมัส แต่เราใช้ด้วยปริยายได้ เอซังว่าอีกใครเดส คุณ เอ คือชั้นหนึ่ง คือถ้าคนปกติอะฮะคนมันจะกลายเป็นชั้นไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมฮะ มันก็เลยปริยายแปลว่าอยู่ชั้นหนึ่งนั่นเองซึ่งที่ผมเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกว่า คลิปแรกๆว่า เดสเนี่ยมันแปลว่าเป็นกับแปลว่าคือเท่านั้นมันไม่ได้แปลว่าอยู่จากคำศัพท์ นะฮะแต่มันมาแปลเป็นว่าอยู่โดยปริยายจากประโยคทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นผมผมก็ไม่ได้อยากให้ท่องเหมือน is am are เป็นอยู่คือไม่อยากให้ท่องแบบนั้น แต่ถ้าใครท่องแบบนั้นแล้วใช้เป็น ก็ได้ฮะ จะท่องแบบไหนก็ได้ถ้าคุณใช้งานได้ นะฮะ ผมก็บอกแค่แนวทางที่ผมใช้เท่านั้นเองนะฮะอ่ะทีนี้ โอเคแล้วนะทีนี้ตรงนี้ คุณอยากจะบอกว่า สมมติมันมีใต้ดินใต้ดินหลายชั้น ใช่ไหมเหมือนห้างเราใต้ดินชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม นะ คุณก็ใส่ไปข้างหน้า นะฮะชิขะเนี่ยแปลว่าชั้นใต้ดิน ชิขะอีกไข่ก็แปลว่าชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าขึ้นไปด้านบนอ่ะมันไม่ต้องใส่อะไรอยู่แล้วเพราะว่านั่นมันคือชั้นปกติถูกไหมฮะ ตรงที่เราอยู่ชั้นหนึ่งบนหัวเราชั้นสองบนขึ้นอีกชั้นสามชั้นสี่อันนั้นไม่ต้องใส่อะไร นะฮะ อ่ะแต่ถ้าสมมุติเป็น ชั้นวางของ ชั้นวางของนะฮะ ชั้นวางของ เวลาชั้นวางของเนี่ย อ่ะมีสี่ชั้นนะฮะ สมมติเราอยากจะบอกชั้นนี้ นะฮะ ถ้าเราบอกชั้นที่สอง อ่ะโอเคเพิ่มก่อนนะฮะก่อนถึงตรงนั้น เวลาคุณพูดชั้นนะฮะเช่นนิไคแปลว่าชั้นสองใช่ไหมฮะ ถ้าคุณใส่เมะเข้าไปอีกตัวหนึ่งจะเป็นลำดับทันทีนะฮะ จากชั้นสองก็จะเป็น ชั้นที่สองนะฮะ โอเคไหมทุกอย่างได้หมดนะฮะ ฮิโตริแปลว่าหนึ่งคน ฮิโตริเมะ คนที่หนึ่ง นะฮะ คุณอยากจะบอกชั้นที่สอง นะฮะ ส้มอยู่ชั้นที่สองสมมตินี่คือส้ม มิคังนะฮะ มิคังวะ นิไคเมะ เดส เราใช้เดสได้นะฮะ ส้มคือชั้นที่สอง คนปกติชั้นสองเขาคือชั้นไหนฮะ จากข้างบนลงมา ซึ่งมันผิด คุณก็ต้องบอกว่าจากที่ไหน อันนี้มันสองจากล่างถูกไหมคุณก็เพิ่มเข้าไปฮะใช้โน้ตให้เป็นประโยชน์มิคังวะ ชี้ แล้วก็ใช้ทิศทาง from มาเดะอะไรต่างๆให้เป็นประโยชน์นะฮะ ชิตะ นะชิตะหน้าเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะ ชิตะตรงนี้ด้านซ้ายนี่ ทิศทางนะฮะ ชิตะคะละจากจากข้างล่างเนี่ย ชั้นที่สอง ชิตะคะละนิไคเม เดส คือชั้นที่สองจากข้างล่างถ้าจากข้างบนก็อุเอะคะละ แค่นี้เองครับ ง่ายไหมง่าย แต่มันจะไม่ง่ายถ้าเราไม่ฝึก คือเราดูอย่างเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วครับเพราะเราได้เขียนมันมีเวลาให้เราคิดมีเวลาให้เราเขียน นะฮะ ให้คุณ วางตรงไหนวางตรงนี้เพิ่มตรงนั้นตรวจเช็คแต่เวลาคุณต้องพูดออกไปอ่ะมันไม่มีเวลาให้ทำแบบนี้คุณต้องพูดออกไปในเสี้ยววินาทีเพราะนั้น มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นฮะต้องฝึก ฝึกแต่งฝึกพูดออกไปบ่อยๆนะฮะ อีกเรื่องนึงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับอ่ะตัวอย่างประโยคนะฮะคุณไป ซื้อของคุณไปเดินดูที่ร้านห้างสรรพสินค้านะฮะ คุณอยากจะ ดูกระเป๋า ใบที่อยู่บนเชลฟ์ นะฮะภาษาไทยเราก็จะบอกว่าขอดู กระเป๋าใบนั้น หน่อยได้ไหม ใช่ไหมฮะ ขอดู อันนี้ต้องเริ่มเข้าเรื่องของ verb verb แท้อื่นๆที่ไม่ใช่ des นะนะฮะ verb ขอดูคือมิเซรุนะฮะ มิเซรุไม่ได้แปลว่าขอดูนะฮะมิเซรุแปลว่า ให้ดู นะฮะ ให้คุณใช้ไวยากรณ์เตะคุดาไซให้เป็นประโยชน์ เตะคุดาไซแปลว่า กรุณาทำ verb ถูกไหมฮะ นะฮะ ถ้าคุณใส่มิเตะคุดาไซ นะฮะ มิเตะมาจากมิรุอันนี้จะแปลว่ากรุณาดู คุณให้พนักงานดูไม่ใช่ คุณก็เปลี่ยนเป็น verb ตัวนี้เข้าไปมิเซรุกลุ่มสองทำเป็นเตะก็คือมิเซ เตะคุดาไซเตะคุดาไซคือให้ คนที่เราพูดด้วยทำอะไรให้คุณถูกไหมฮะเขาจะให้ทำ verb ตัวนี้ให้คุณคือทำ verb ให้ดู นะฮะถ้าคุณจะแปลตรงๆก็คือกรุณาให้ดูกระเป๋าใบนั้นหน่อยแต่พอแปลเป็นซับไทยคือขอดูกระเป๋าใบนั้นหน่อยเห็นไหมฮะ คุณจะเริ่มเจอแล้วว่าปัญหาการ แต่งประโยคออกไปเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยมันติดที่ภาษาไทยต่างหากนะฮะคุณต้องแปลภาษาไทยก่อนแปลไทยเป็นไทยก่อนนะฮะ ก็กลายเป็นอะไรฮะ นะฮะประธานหลักไม่มีไม่ต้องนะฮะไม่ต้องวะถูกไหมฮะกระเป๋าใบนั้น แน่นอนไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่มือคนขายแน่ๆต้องอยู่บนเชลฟ์ก็เป็นอะซะ อาโนคาบัง ขอดูนะฮะ ให้ดูตัวนี้ถูกให้ดูกลายเป็นกรรมตรงชี้ด้วยคำช่วยโอ อาโนคาบังโอ ก็ใส่ไปเลยมิเซเตคุดา ใส่ ขอดูกระเป๋าใบนั้นหน่อยเสร็จแล้วฮะ ง่ายนะ โอเค น่าจะคลิปหน้านะฮะจะเริ่มเจอเป็นไวยากรณ์ verb แท้ตัวอื่นๆแล้ว แล้วก็จะมา แต่งประโยคที่มันยาวขึ้นซับซ้อนขึ้นนะฮะโอเคครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะ สวัสดีครับ